สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับครูคิมมีแอปพลิเคชันมาแนะนำให้พวกเรา1แอปพลิเคชันนะครับสำหรับใครที่เล่นนะครับเล่น IG Twitter Facebook นะครับเพราะว่าอันนี้พวกเราน่าจะเล่นกันอยู่แล้วเนาะอยากที่จะนะครับอยากที่จะลงแอปพลิเคชันเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะโพสต์ไปได้ทั้งหลายๆช่องทางนะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่า เราโพสต์ที่ Facebook แล้วอยากให้มันไปโผล่ใน Twitter นะครับก็สามารถทำได้ในอีกทางหนึ่งนะครับให้มันไปโพสต์ใน IG ด้วยก็ได้นะครับวันนี้ครูคิมมีแอปพลิเคชันที่เก๋ๆนะครับเก๋ๆนะครับน่าทุกท่านก็ลองทำตามครูคิมดูนะก็วันนี้เป็นแอปพลิเคชันชื่อ IFTTT ครับวันนี้ครูคิมจะใช้โทรศัพท์เป็น iPhone นะครับก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปได้นะครับที่ App Store นะครับนะเดี๋ยวหาก่อน App Store เสร็จแล้วนะครับดาวน์โหลดมานะครับชื่อแอปว่า IFTTT นะครับ หาก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ IFTTT นะครับรูปแบบไอคอนก็จะเป็นตัวหนังสือสีขาวพื้นสีดำแบบนี้นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับครูคิมขอข้ามการติดตั้งไปเลยนะสมมุติว่านะครับสมมุติว่าเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับในแอปพลิเคชันจะมีฟังก์ชันให้เราเลือกใช้อยู่หลายแบบเลยนะครับวันนี้ครูคิมจะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างนะครูคิมจะโพสต์รูปลง IG นะครับแล้วให้มันไปโชว์ที่ Twitter ด้วยนะครับครูคิมก็เข้าไปนะครับอันนี้ทุกท่านที่เห็นหน้าจออันนี้ก็คือครูคิมเซตค่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เซตค่านะครับให้เขาไปที่ get more นะครับ get more นะครับเราหาตัวตั้งต้นเราก่อนนะครับเป็น Instagram นะครับหรือ IG นะครับหรือ IG นะครับนะ แบบนี้นะครับก็ในฟังก์ชันของเขาก็จะเขียนไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็ไปศึกษาเพิ่มนะครับว่า IG ทำอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ครูคิมจะเลือกฟังก์ชันที่บอกว่า จะโพสต์จาก IG นะครับไป Twitter นะครับโดยที่มีเงื่อนไขว่าต้องใส่แฮชแท็กด้วยนะครับใส่แฮชแท็กใดแฮชแท็กหนึ่งอันนี้นะครับเนี่ยนะครับครูคิมจะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับใส่แฮชแท็กใดแฮชแท็กหนึ่งที่เรากำหนดไว้มันถึงจะเอาแคปชั่นหรือว่ารูปภาพใน IG นะครับไปโพสต์ใน Twitter นะครับอ่ะทีนี้ย้อนกลับมาในหน้าสมมติว่าเราเซตค่าเรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้เนาะอันนี้ครูคิมเซตค่านี้นะว่าจะต้องใส่แฮชแท็กอะไรอะไรอันหนึ่งนะครับที่เราตั้งค่าไว้นะครับอันนี้ครูคิมจะเซตค่าไว้ว่าเมื่อครูคิมต่อเมื่อครูคิมใส่แฮชแท็ก ครูคิมแอโรบิกนะครับรูปภาพที่ครูคิมโพสต์ใน IG มันจะวิ่งไป Twitter นะครับก็อันนี้เราก็เซตค่าเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับถ้าทีนี้เรามาลองการใช้งานดูนะครับเราจะโพสต์จาก IG เนาะเพราะเราตั้งค่าใน IFTTT ไว้เมื่อเราโพสต์จาก IG รูปมันจะวิ่งไปที่ Twitter นะครับ อันนี้ครูคิมจะโพสต์รูป อันนี้นะครับ รูปยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ ยกตัวอย่างอันนี้เนาะ อันนี้ครูคิมก็โพสต์นะครับ ตั้งค่าโพสต์ตามปกติเลยนะครับ โพสต์ตามปกติเลย แต่ว่าอันนี้ครูคิมจะไม่ขอโพสต์ จะไม่สอนนะ เพราะว่าทุกท่านน่าจะโพสต์เสร็จแล้วนะครับครูคิมโพสต์รูปนะครับจาก เสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าโพสต์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มันก็จะวิ่งมาที่ Twitter นะครับ อย่างเช่นรูปนี้ นะครับ อย่างเช่นรูปเนี่ยนะครับ รูปหมากับครูคิมกับน้องหมาเนี่ยนะครับครูคิมโพสต์ที่ IG นะครับ มันก็จะวิ่งมาที่ Twitter ด้วย นะครับ มันก็จะมีลิงก์บอกว่ามันมาจากIG นะอะไรเงี้ยครับ เนี่ยกดเข้าไปนะครับ มันก็บอกว่าโพสต์ต้นทางนะครับ ต้นทางมาจาก IG เนี่ยนะครับ รูปนี้ นะครับครูคิมก็โพสต์ได้เลยนะครับ ตามว่าฟังก์ชันที่เราโพสต์จาก IG มันก็สามารถที่จะโพสต์ไปที่ Twitter ได้เหมือนกัน แต่ว่ารูปมันจะไม่ไปนะครับ ฟังก์ชันใน IG เนี่ยนะครับ มันจะมีโพสต์ไป Facebook รูปไป อันนี้ไม่เป็นปัญหา แต่ว่าต่อเมื่อโพสต์ไปที่ Twitter นะครับ มันไม่ไปนะครับ นี่แหละ นี่คือข้อจำกัดของทาง IG วิ่งไป Twitter จะมีข้อจำกัดเรื่องรูปไม่ไปที่ Twitter นะครับ อันนี้แหละก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ กับแอปพลิเคชันชื่อ IFTTT นะครับ ลองเล่นกันดูนะโอเค วันนี้ก็คงมีคลิปมาฝากพวกเราไว้เล็กน้อยสำหรับใครที่อยากทดลองก็สามารถทำได้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ มีแอปอะไรนะครับ แอปอะไรที่จะมานำเสนอพวกเราก็ลองติดตามกันดูนะครับ ว่าจะเป็นแอปอะไร วันนี้ไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ